TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ต่างชาติพาทัวร์ลงฝรั่งสาว หลังทำคลิป เรื่องที่ไม่ชอบเกี่ยวกับหาดป่าตอง ภูเก็ต ภูเก็ตได้รับการกล่าวขานล่ำลือถึงความงดงามของท้องทะเล และชายหาดที่สวยงาม โดยเฉพาะที่หาดป่าตองนั้น จะได้รับการพูดถึงจากนักท่องเที่ยวมากเป็นพิเศษ และก็ได้ทำให้ภูเก็ตกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางในฝันสำหรับชาวต่างชาติจากทั่วโลกสำหรับพ.ศ.นี้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เว้นแม้แต่คนดังจากทั่วโลก ต่างก็พากันพาเหรดตบเท้ามาเที่ยวที่ภูเก็ตอย่างไม่ขาดสาย อย่างล่าสุดนั้นก็น่าจะเป็นเจสัน สแตทแทมนักแสดงภาพยนตร์แนวแอคชั่นระดับโลก ก็เพิ่งจะยกครอบครัวมาเที่ยวที่ภูเก็ต เพื่อฉลองปีใหม่ในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา และก็เป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้ ทุกสิ่งถ้ามีคนชอบ ก็ย่อมจะต้องมีคนที่ไม่ชอบอยู่ด้วยเป็นของคู่กัน อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ มีฝรั่งสาวคนหนึ่งได้ออกมาทำคลิปบอกเล่าถึงเรื่องที่เธอไม่ชอบเกี่ยวกับหาดป่าตองเอาไว้ และนำไปเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ของเธอเอง ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และจนถึงตอนจะทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกมาแล้วมากกว่า 16,000 วิว คุณนาตาเลียเจ้าของช่อง เริ่มต้นคลิปของเธอด้วยการเดินอยู่บนถนนริมชายหาดป่าตองพร้อมกับบอกว่า วันนี้เธอจะมาบอกว่าทำไมเธอถึงเกลียดป่าตองทำไมเธอถึงไม่ชอบป่าตอง จากนั้นเธอก็แผนกล้องให้ดูที่ด้านหลังของเธอ ซึ่งเป็นบริเวณของร้านร้านหนึ่งซึ่งมีลูกค้านั่งอยู่เต็มไปหมด และเธอก็บอก 3 เหตุผลแรกของเธอ เหตุผลอันดับแรกก็คือ ที่ป่าตองดูยุ่งวุ่นวายมากเกินไป ตามภาพที่เธอให้ดู เหตุผลที่ 2 ก็คือ ที่ป่าตองมีผู้ชายแก่ๆจับคู่กับผู้หญิงไทยที่อายุน้อยๆอยู่ทั่วไปหมด ซึ่งเธอไม่ชอบเอาเสียเลย และเหตุผลที่ 3 ก็คือข้าวของที่ป่าตองมีราคาแพงมากเมื่อเทียบกับที่อื่นๆ จากนั้นคุณนาตาเลียก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วเธอก็แผนกล้องให้ดูตึกและร้านค้าที่อยู่ริมถนนเรียบชายหาด แล้วก็แผนกล้องกลับมาที่ชายหาด เธอบอกว่าตรงนี้คือถนนสายหลักของป่าตอง มีรถวิ่งไปมาเต็มไปหมด ริมชายหาดก็มีการมาตั้งเต็นท์รับนวดแผนไทย ซึ่งเธอบอกว่าเธอคงไม่อยากมานวดแบบนี้แน่ๆ เธอบอกว่าลองนึกภาพดูนะ นอนนวดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีคนเปิดเพลงดังๆ มาจากตึกฝั่งโน้น ดูมันไม่เข้าท่าเสียเลย ดูมันตลกจริงๆ และในระหว่างที่คุณนาตาเลียกำลังเดินอยู่นั้น เธอก็เห็นว่ามีคนเดินเสนอขายของให้กับชาวต่างชาติที่เดินไปมาอยู่ริมชายหาด คุณนาตาเลียก็เลยบอกว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เธอไม่ชอบ มีแต่คนพยายามที่จะมาขายของให้คุณแบบนี้ คุณนาตาเลียเดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วบังเอิญมีรถสองแถวผ่านมาพอดี เธอก็เลยพูดแบบขำๆปนหัวเราะว่า ดูนี่สิ การขนส่งสาธารณะในประเทศไทย หน้าต่างก็ไม่มี ประตูก็ไม่มี บ้าจริงๆ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งสิ่งที่เธอไม่น่าจะชอบ เธอเดินมาจนถึงถนนบางลา เธอบอกว่าที่นี่แหละที่มีการค้าประเวณี ทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ถนนสายนี้ และหลังจากที่คุณนาตาเลียได้เผยแพร่คลิปนี้ไปแล้ว ก็มีชาวเน็ตจากทั่วโลกเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ก็มีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับเธอ แต่ดูเหมือนว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดของเธอสักเท่าไหร่นัก มีบางคอมเมนต์จัดหนักถึงขั้นบอกว่า ไม่เห็นมีใครบังคับให้เธอมาอยู่ที่ป่าตอง และคนแบบเธอก็ควรจะอยู่แต่ในประเทศของเธอเอง และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ ไอได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย ไอก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เห็นได้ชัดว่า คุณควรจะอยู่แต่ในประเทศของคุณเอง ซึ่งผมคิดว่าที่นั่นจะต้องสมบูรณ์แบบมากแน่ๆ และแค่อยากจะบอกว่าป่าตองเป็นสถานที่ที่เราไม่ได้ไปเพื่อพักผ่อนครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลองนึกภาพคนที่ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แล้วบ่นว่ามันยุ่งวุ่นวายและมีราคาแพงมากดูนะ คุณต้องไม่ลืมว่ามันเป็นสถานที่ยอดนิยม ป่าตองเองก็ไม่ใช่ดิสนีย์แลนด์ แต่มันเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ก็เลยทำให้มันค่อนข้างพลุกพล่านวุ่นวาย ถ้าคุณไม่ชอบมัน คุณแค่ออกไปเที่ยวที่อื่น มันก็เท่านั้นเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเดินทางไปเที่ยวที่ป่าตองครั้งแรกในช่วงปี 8182 และทุกสิ่งที่คุณอธิบายมา มันก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงชอบที่นั่น มันไม่มีอะไรเหมือนกับชีวิตประจำวันของเราเลยสักนิด ที่นั่นเป็นที่ที่ให้คุณได้หลีกหนีจากความวุ่นวายในชีวิตของคุณ เพื่อไปสัมผัสกับอีกโลกหนึ่งที่แตกต่างออกไป และผมก็จะกลับไปเที่ยวที่นั่นอีกแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เอาจริงเลยนะ ไม่มีอะไรในวิดีโอนี้ที่จะมาขัดขวางผมไปจากภูเก็ตได้เลย ภูเก็ตคือสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รวมเอาทุกอย่างมากองรวมกันไว้ที่นั่นหมดแล้ว ไม่ว่าที่ไหนๆในโลกนี้ต่างก็มีข้อบกพร่องทั้งนั้น แต่ถ้าหากคุณกำลังมองหาสิ่งที่แตกต่างออกไป คุณก็แค่อย่าไปที่นั่น ก็เท่านั้นเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไม่ชอบภูเก็ต และก็ไม่ชอบประเทศไทยโดยรวมด้วย เราอาศัยอยู่ในภูเก็ต และกำลังจะย้ายไปอยู่ที่ดูไบในเร็วๆนี้ 1. ที่นี่อาหารไม่มีคุณภาพ อาหารดีๆต้องสั่งมาจากที่อื่น และราคาก็แพงกว่าที่ออสเตรเลียมาก 2. ที่นี่เต็มไปด้วยเซ็กแพคหรือพวกฝรั่งบ้าเซ็ก ประเทศไทยมีแต่กลิ่นอายของเรื่องทางเพศอยู่เต็มไปหมด ซึ่งฉันเกลียดมัน 3. ที่นี่มีการหลอกลวงเล็กๆน้อยๆอยู่เต็มไปหมด ซึ่งมันทำให้ฉันจิตตก 4. ที่นี่อากาศร้อนอบอ้าวมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ป่าตองคือสวรรค์ครับ เรื่องของความชอบหรือไม่ชอบ เป็นเรื่องส่วนบุคคล เปิดใจหน่อยครับ เลิกบ่นได้แล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณไม่ผิดหรอกนะ แต่ก็ไม่มีใครบังคับให้คุณไปที่ป่าตองสักหน่อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไปเที่ยวที่หาดการนมา1 สัปดาห์ ฉันรักที่นั่นมาก แล้วก็ได้แวะไปเดินเที่ยวที่หาดป่าตองด้วย ฉันขอบอกเลยว่า ฉันนี่อยากกลับไปเที่ยวที่หาดการนอีกครั้งให้เร็วที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ป่าตองไม่เหมาะสำหรับผู้หญิง และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวัง มันเห็นได้ชัดว่าที่นั่นให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบที่คุณรีวิวแบบตรงไปตรงมา ฉันเคยไปเที่ยวที่เมืองไทยมาหลายครั้งแล้ว และบอกตรงๆเลยว่า ฉันเองก็ไม่คิดที่จะไปเที่ยวที่ป่าตองหรือภูเก็ตเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเพิ่งจะย้ายไปอยู่ที่ป่าตอง ที่ซึ่งคุณบอกว่าเกลียดมาก เอาจริง มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยที่พยายามขายของให้กับคุณ ซึ่งเป็นของที่คุณไม่ต้องการ ทำให้คุณมองว่าเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ แต่คุณรู้ไหมว่า พวกเขากำลังพยายามหาเลี้ยงชีพ และต้องการเงินจากนักท่องเที่ยวเพื่อความอยู่รอด ซึ่งก็เช่นเดียวกับสาวบาร์ ร้านนวด และธุรกิจขนาดเล็กอื่นๆด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือวิดีโอที่ดีที่สุด และตรงไปตรงมามากที่สุด เกี่ยวกับป่าตอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ สาวผิวขาว เกลียดหาดป่าตอง คลิปแบบนี้หาดูได้ยากมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเห็นด้วยกับคุณมาก เมื่อปีที่แล้วผมไปอยู่ที่ภูเก็ตมา4 เดือน และสถานที่ที่แย่ที่สุดสำหรับผมก็คือป่าตอง ที่นั่นมีเสียงรบกวนเยอะมาก และผู้คนก็หนาแน่นมาก ต่างจากหาดกะตะและหาดการนแบบสุดๆ หาดกะตะและหาดการนเป็นสถานที่ที่พิเศษมากสำหรับการไปอยู่อาศัย และใช้เวลาของคุณไปกับการพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณคือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้ชายจากตะวันตกถึงมาตกหลุมรักผู้หญิงไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ป่าตองไม่ใช่หนึ่งในสถานที่โปรดของฉัน แต่ถามว่าที่นั่นสนุกไหม ฉันก็ต้องยอมรับว่าสนุกมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่มีใครบังคับให้คุณไปอยู่ที่นั่นเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผู้ชายสูงอายุไปกับผู้หญิงไทยที่อายุน้อยกว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นสักหน่อย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และหยุดตัดสินคนอื่นแบบนั้นจะดีกว่านะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าคุณไม่ชอบป่าตอง คุณก็ควรจะออกมาจากที่นั่นซะ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ทำไมคุณถึงคิดลบได้มากมายขนาดนี้ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ